ยึดทรัพย์เจ็ดร้อยล้านนางเอกกับสามีทั้งเว็บพนันทั้งเว็บโป๊นะครับ เงินเกือบหมื่นล้านนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะว่า จะมีคนทำธุรกิจแบบนี้อยู่ในประเทศไทยได้เป็นเวลายาวนานที่ผ่านมาตำรวจไม่เคยรู้เลยหรือไง นะครับปปงไม่เคยรู้เลยหรือไง ฝ่ายปกครองไม่เคยทราบเลยเหรอเรื่องแบบนี้ นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า คนนางเอกหรือคนที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยมันน่าจะต้องมีการจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่ นะ คนที่มีหน้าที่ในการสืบสวนจับกุมพวกนี้น่าจะรับส่วยมาเป็นเวลานานแต่ตอนนี้ฝีมันแตกแล้ว เพราะเฮียชูแกร้องเรียนหลายเรื่องทั้งตู้ห่าวทั้งอะไรต่างๆจนภาพลักษณ์ตำรวจเสียหายไปหมด นะทั้งๆที่ตำรวจเนี่ยเป็นองค์กรที่ดีตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดี นะคนชั่วคนระยำแม่งมีไม่กี่คนหรอก นะ ทำให้ภาพลักษณ์ตำรวจก็พลอยมัวหมองไปด้วย ตอนนี้ก็โดนด่าหนัก ตำรวจก็เลยต้องสร้างผลงานก็เลยจับแต่พวกนี้มันทำมานานแล้วทำจนรวยเลยนะครับทั้งนางเอกทั้งสามีทั้งเว็บโป๊ทั้งพนันทั้งฟอกเงินอะไรต่างมันทำมันจนรวยรถลาหรูหราอวดร่ำอวดรวย นะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้นะครับ นะตำรวจดีๆถ้าเรารู้ว่าตำรวจผู้บังคับบัญชามันชั่วมันเลวเนี่ยก็ช่วยกันแฉส่งหลักฐานมา ทั้งโซเชียลทั้งทีวีทั้งใครแต่ใครก็ช่วยกันแฉ นะครับจะได้ กำจัดคนชั่วออกไปจากวงการตำรวจ นะครับแล้วก็ไอ้เว็บพนันเว็บโป๊พวกเนี้ย มันรวยมีลูกค้าตั้งสี่ห้าหมื่นรายมีเงินเกือบหมื่นล้านน่ะ นะใช้ชีวิตหรูหราเป็นนางองค์นางเอกอะไรต่างๆนะครับคนเหล่านี้ ธุรกิจสีเทา เป็นภัยต่อความมั่นคงทั้งนั้นครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ